สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการมวยตู้สามรายการนะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับที่ เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับทางช่องสามนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับ รีแมตช์กับเจ้าเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับก็คู่นี้ยกมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ เบอร์หนึ่งนี่มวยจากสระบุรีนะครับซ้อมลูกเจ้าพ่อกลุ่มประกันนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเด่นสยามคู่ชกวันนี้นะครับขณะที่เด่นสยามนะครับมวยจากสงขลานะครับ ซ้อมชอห้าพยัคฆ์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายฝีมือนะครับแต่ว่าคู่นี้ยังชอบไปที่เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันของพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปินะครับหรือว่าสายมูลสนุกเกอร์นะครับวันนี้เจอกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับ พลอยลุงเพชรก็มวยจากยโสธรนะครับมวยรุ่นพี่นะครับซ้อมสอสมหมายนะครับก็มวยฝีมือครับวงในก็มีลูกขวางหน้านะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สี่เจ้าเพชรพนมนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรป่าศักดิ์นะครับเพชรป่าศักดิ์เนี่ยมวยจากลพบุรีนะครับซ้อมลูกเจ้าพ่อกลุ่มประกันนะครับก็มวยรุ่นน้องนะครับก็มวยขวาฝีมือนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเดชอนันต์นะครับวันนี้ยังชอบลูกเก่าของเจ้าพลอยลุงเพชรนะครับแต่ต้องขยันนะครับวันนี้ถ้าไม่ขยันถ้าติดแอคนี่เหนื่อยเลยส่วนคู่ที่สามนะครับวูของสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้เจอกับเจ้านาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับวูคองก็มวยจากปทุมธานีนะครับมวยรุ่นน้องนะครับ ประเภทผลงานดีสูงยาวคอแหลมนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็ชนะเจ้าขาวผ่องมานะครับก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอเจ้าวัชรพล ขณะที่คู่ชกนะครับนาวาเอกนะครับมวยรุ่นพี่นะครับจากอุบล ซ้อมสอสมหมายนะครับผลงานไฟล่าสุดก็เสมอเจ้าบัวเขียวนะครับคู่นี้ชอบที่นาวาเอกนะครับนาวาเอกสอสมหมายนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยนะครับภูมิพยัคฆ์เจอกับเทวฤทธิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าภูมิพยัคฆ์นะครับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับ แล้วก็รายการที่สองนะครับรายการมวยดีวิถีไทยทาง ช่องเก้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับภูดาวลูกสวนออโต้อาวันนะครับวันนี้เจอกับปราบไพลีชอห้าพยัคฆ์นะครับ ภูดาวเนี่ยมวยจากจันทบุรีนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีเสมอเจ้าขวานฟ้าขณะที่คู่ชกนะครับปราบไพลีก็มวยจากโคราชนะครับซ้อมสอสว่างยิมนะครับก็ มวยเข่าครับเตะหนักต่อยแรงนะครับอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าเพชรสามโคกนะครับเพชรสามโคกคู่นี้ชอบที่เจ้าภูดาวนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองก็นฤทธิ์สอสมนึกนะครับหรือว่าเจ้าหานศึกเล็กนะครับเจอกับเจ้าสันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับคู่นี้ชอบที่นฤทธิ์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับคู่รองนะครับเพชรแสนเก่งจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเจ้าแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยานะครับวันนี้เจอกับเจ้า นินเพชรนินมังกรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรแสนเก่งนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเจอกับพลายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับเจ้า เพชรแปดริ้วเนี่ยมวยลพบุรีนะครับซ้อมซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับก็มวยขวาฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็แพ้เจ้าเมธีนะครับเมธีสสต้อยแปดริ้วขณะที่พลายพยัคฆ์เนี่ยมวยจากนครศรีนะครับประเภทสูงยาวนะครับสูงยาวซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรสี่หมื่นนะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าพลายพยัคฆ์นะครับได้เปรียบรูปร่างนะครับลุ้นเข่าปลายๆนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์ทางช่อง เจ เค เอ็น ก็มาตอน หกโมงสิบนาที คู่ที่หนึ่งนะครับพลอยทวีศักดิ์นะครับเจอกับแหวนทองเหลืองนะครับคู่นี้ชอบพลอยทวีศักดิ์นะครับ และก็คู่ที่สองนะครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับเจ้ากุมารเวทเทศบาลกุดน้ำใสนะครับเพชรเกรียงไกรเนี่ยมวยจากโคราชนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มี แพ้ฤทธิพันธ์นะครับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีขณะที่คู่ชกนะครับกุมารเวทนะครับ ก็มวยจากอุดรนะครับไฟล่าสุดก็เสมอหลานย่าโมนะครับคู่นี้ชอบที่เพชรเกรียงไกรนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับคู่รองครับโบวี่ สกสุไหงยิมนะครับตีอำมหิตตีโหดกลับมาแล้วนะครับวันนี้เจอกับเจ้าท็อปกันไลออนห้าห้านะครับคู่นี้ชอบโบวี่นะครับชอบลูกหนักวันนี้น่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้ไฟล่าสุดก็แพ้แตกไปนะครับขณะนี้ไฟนี้น่าจะกลับมาแจ้งเกิดเอาชนะได้สักทีนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกเก่งกล้าจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้เจอกับศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าศักดิ์เล็กนะครับชอบความสดความหนุ่มนะครับชอบไปที่ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้สามรายการนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ